สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุภูทุกคนสวัสดีซีช่างน้อยพาเพลินนะครับผม สวัสดีตอนแรงๆครับพี่น้องบรรยากาศฝนตกลิ้นครับผมบรรยากาศฝนตกลิ้นๆนะครับผมครับ ตกเบิดมือเบิดเว้นครับผมฝนตกทั้งวันทั้งคืนนะครับเพราะว่าพายุเข้าครับพี่น้อง พายุเข้านะครับผม พามาอัปเดตโครงการบ้านแสงทองฟินแลนด์คือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง ไปชมบรรยากาศร่วมกันครับผม ตอนนี้ฝนพี่น้องตกตั้งแต่เมื่อคืนนะครับยังไม่หยุดเลยครับผม ทีมเฮ็ดอัน ซาไว้น้ำก็แล่นออกแล่นเขาอยู่ครับพี่น้องวันนี้ นะครับเนาะเพิ่นก็ได้กอด้านในนิดๆหน่อยๆครับผมวันนี้เพราะว่าฝนแห้งครับ ฝนตกแห้งก็เลยกอได้บ่หลายครับพี่น้องก็เลยได้หยุดไปก่อน แต่ว่าอากาศด้านหน้าก่อกำแพงใกล้เต็มแล้วนะครับผม ด้านหน้าก่อใกล้เต็มแล้วครับพี่น้อง ท่านนี้ก็บรรยากาศการตัดหญ้าครับผมตัดหญ้าคือว่าตัดเข่าพี่น้อง เพราะว่าเป็นหน้าวานนะครับหน้าวานต้องตัดนะครับผม มันต่อไปมันก็จะมีตะเข่าขึ้นมาครับพี่น้องแต่บ่มีหญ้าครับพี่น้องมันนะครับ บ้านช่างน้อยตัด2เทื่อครับผมตัด2ครั้งนะครับผม นะครับ ด้านหน้าเราก็ ก่อใกล้จะสุดแล้วนะครับผมด้านหน้า ก่อใกล้สุดแล้วนะครับ ที่ผมสร้างเที่ยวแล้วอ่อนแล้วเขาครับพี่น้องมันนี้เพราะว่าฝนตกแห้งนะครับเนาะ นี่ครับ นี่ไง ก่อช่องนะพี่น้องก่อช่องนะครับ ก่อซ่อนแล้วก็ใส่เหล็กไว้ถายางเรียบร้อยเลยพี่น้องใส่เหล็กเสร็จหมดแล้วนะครับผม ใส่เหล็กเรียบร้อยหมดแล้วครับผมเหล็ก นะครับ บ้านใหญ่ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับบ้านใหญ่นะครับ วันนี้ได้ซ้ำนี่พี่น้องวันนี้เพราะว่าฝนตกแห้งหลายครับผม สร้างก็ได้หยุดงานพักผ่อนแล้วครับวันนี้ครับ นะครับเนาะ ช่างก็ได้หยุดงานพักผ่อนแล้วนะครับผม เดี๋ยวพาลงไปเบิงด้านล่างหอพักว่าเพิ่นมาใส่ประตูหรือยังวันนี้นะครับผมนะครับพอฝนตกเพิ่นสิมาเฮ็ดบ่ครับพี่น้องไปดูไปชมกันครับผม ครับผมตอนนี้อยู่ด้านหน้าหอพักครับผม มื้อนี้สร้างบ่ได้มาเด้อพี่น้องเด้อ สร้างมาตีกระจกเพิ่นบ่ได้เข้ามาครับผมเพราะว่ามื้อนี้ฝนตกครับผมไม่มานะครับ แต่ว่ากระจกติดเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะครับกระจกนะครับ ช่วงค่าแรงสร้างหน่อยก็เลยมาเบิ่งสร้างนะครับผมฟ้าเพิ่นกำลังเดินสายไฟ เดินสายไฟนะครับ เดินสายไฟเข้าห้องน้ำครับพี่น้อง เดินเข้าห้องน้ำนะครับ เพราะว่าห้องน้ำก็แล้วหมดแล้วครับผมติดไฟจะยังแล้วหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเดินสายไฟเข้ามาครับผมเดี๋ยวจะเดินสายไฟเข้ามานะครับ สวยงามมากสวยงามมาก โอ้พี่น้องมงคลพี่น้องนะ ตอนนี้ ตกทั้งวันทั้งคืนครับผมตอนนี้ทีมงานเขาก็ได้เดินทางไปที่จังหวัดโคราชพี่น้องไปโคราช วันนี้ก็คิดว่าสิได้เล่นมาพี่น้องวันนี้เพราะว่าฝน 80% นะครับเนาะเพราะว่าหน้าให้ทีมงานเขาได้เล่นนะครับเนาะ ให้ได้เล่นครับพี่น้อง ฝนตกหลายแห้งฝน เพราะว่าพายุเข้าทั่วประเทศครับพี่น้อง ตกทั้งวันทั้งคืนน้ำเต็มให้หน้าอยู่ครับผม ถ้ามาอัปเดตคือเก่าขึ้นเดิมแล้วพี่น้องมาเกียร์เขามาเกียร์อาหารน้องหิวน้องเต้นะครับ มาเกียร์อาหารน้องหิวน้องเต้ก็เลยถือโอกาสมาเบิง สร้างบ้านมันสร้างเพิ่นมาตีกระจกแล้วเพราะว่าเพิ่นว่าสิเข้ามานะครับเนาะมื้อนี้สงสัยว่า ฝนตกเพิ่นก็เลยบ่ได้เข้ามาครับพี่น้อง นะครับ เก็บกระจกเสร็จแล้วนะครับ ครับ จังซี่แหละพี่น้องบรรยากาศ ฝนตกลิ่นๆนะครับเนาะอีสานบ้านเฮา ฝนตกสิก็ผู้ใดเฮ็ดหน้าบ้านก็ได้ตัดได้พี่น้องมาตัดหญ้าตัดเขาครับผม ตัดเขาตัดหญ้าตัดหญ้าออกหมดนี่ พอตัดแล้วปุ๊บหญ้าเขาก็จะขึ้นมาครับพี่น้องหมดนี้ มาเกี่ยอาหารน้องหิวมาเปิดไฟอื่นสอกเสียผ้ามาแรงออกกำลังกายครับผม วิ่งออกกำลังกายทุกวันนะครับเช้าเย็นเช้าเย็นนะครับผม เช้าเย็นเช้าเย็นตอนนี้ช่างก็ได้กลับบ้านแล้วพี่น้อง ช่างก็ได้กลับบ้านหมดแล้วนะครับ ชมบรรยากาศ ทุ่งนาอีสานบ้านเฮาน้ำกันพี่น้องคุณนะ ฝนตกแห้งครับ ด้านบนกาบท่านเลยนะครับพ่อใหญ่เพิ่นทำความสะอาดครับผม built-in นะครับ built-in เคาน์เตอร์ของคาเฟ่นะครับผม ทำความสะอาดด้านบนอยู่นะครับ แล้วเพิ่นสิเดินมาเนี่ยครับพี่น้องเดินลงมาเนี่ยก็เลยเดินลงดินนะครับเนาะ ก็ว่าเพิ่นจำแล้วบ่ล่ะครับไฟ ยังแต่เดินลงดินเชื่อครับผม ชมบรรยากาศทงไฮทงหน้าน้ำกันครับพี่น้อง อากาศดี อากาศบรรยากาศสิบรรยากาศหนานอนเว้นนะพี่น้องเนาะ <laughs> อากาศดีแห้งนะครับ อากาศดีมากแล้วครับผม โดมเฮ็ดแล้วก็ใส่ประโยชน์หลายๆอย่างครับผมป้องกันแดดป้องกันฝนให้ทีมงานนำครับ ตอนนี้รถทีมงานเขาก็ได้จอดได้ ไว้หันเบิดนะครับผมในโดมครับพี่น้องนะครับ ตอนหน่อยมากกะมาเบิ่งมาแย่งให้ก่อนแล้วพี่น้องทีมงาน เป็นหูเป็นตาซอยกันนะครับเนาะหลายๆคนเบิ่งซอยกันครับพี่น้อง ดูแลช่วยกันนะครับ ฝนดีครับปีนี้ ฝนดีแห้งฝนดีแห้ง เดินลงใต้ดินนะครับผมเดินลงใต้ดินเดินท่อลงใต้ดินนะครับ ครับก็จะย่างมันนี่แหละพี่น้องเดินมันนี่ก็ลงนี่ครับผม ลงตรงนี้นะครับ ลงตรงนี้ก็จะวิ่งไปนี่ครับวิ่งวิ่งวิ่งไปวิ่งไปนี่เลยนะครับผม วิ่งไปนี่นะครับ เดี๋ยวเขาพุ่นพี่น้องมัน เขาพุ่นเลยจำเขาพุ่นเลยครับผม เขาก็กลับบ้านพี่น้องสร้างเขาก็กลับเมื่อกี้ดีละ สร้างเพิ่งกลับนะครับว่าตอนใส่สร้างใหม่มาอยู่คือกำลังขุดหลุมนะครับพี่น้องตอนใส่มาเบิ่งกำลังขุดหลุมวางท่ออยู่วางท่อสายไฟ เดินลงใต้ดินนะครับ ก็ถือว่าฝนเศร้าผลพี่น้องเนาะเพราะว่า สร้างเพิ่นจะยังเสร็จได้มาติด กระจกติดประตูหน้าหอพักครับผมประตูหน้านะครับผม มันจะก็แล้วเบิดล่ะ นะครับ บ้านก็เป็นเงียบๆครับพี่น้อง บ้านก็เงียบๆอยู่เพราะว่าทีมงานเฮาเดินสายครับพี่น้อง เดินสาย3 วันซ้อนอีกเหมือนเดิมนะครับผมเดินสายให้เก่าพี่น้อง โอเคครับพี่น้องมื้อนี้สร้างหนังภาพเพิ่มกันเลยมาอัปเดต คือเก่าคือเดิมนะพี่น้องมาอัปเดตโครงการบ้านแสงทองฟินแลนด์ให้พ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่งคือเก่าคือเดิมครับผมมื้อนี้มา ท่ามกลางสายฝนเด้อพี่น้องเด้อครับผมท่ามกลางสายฝนนะครับ อากาศดีแห้ง ฝนดีแห้งครับปีนี้ ฝนดีแห้ง เดี๋ยวมันเป็นต้นจังซี่มันแรงก็จะได้ไปหาไต่กบเลยพี่น้องไต่กบมาปนครับผมไต่กบไต่หยังมาปน หม้อไฟก็เดินเรียบร้อยเบิดแล้วครับพี่น้องไฟก็ติดเรียบร้อยแล้วพี่น้องไฟติดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมนะครับ ครับผมวันนี้ก็สำหรับข้าพเพื่อนขอขอบคุณ FC ที่ดูคลิปจนจบนะครับโฆษณาขอบคุณ FC ที่เป็นแรงใจให้ช่องช่างน้อยพาเพลินนะครับเนาะสถานีขอกล่าวคำว่าโชคดีมีไส้ละลามรวยๆสวัสดีครับผม